ครับ สวัสดีครับเอ่อ
อืม
ไม่ทราบว่ารบกวนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เอ่อ ไม่ทราบว่าตอนนี้ผมรบกวนไหมครับ มีอะไรจะถามนิดๆหน่อยๆครับ เอ่อ ผมทำโพลสำรวจเกี่ยวกับความฉลาดของคนนะครับ
ครับ
ครับ อยากจะถามว่าถ้ามีคนวิ่งแข่งกันอยู่เนี่ย แล้วคุณเป็นคนที่แข่งอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าคุณวิ่งแซงอันดับสองขึ้นไปคุณจะเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
ถามใหม่อีกทีครับ
ก็ถ้าคุณวิ่งแข่งอยู่เนี่ย ถ้าคุณวิ่งแซงอันดับสองขึ้นไปคุณจะอยู่คนที่เท่าไหร่ครับ
อันดับหนึ่งครับ
อ่า ผมจะพูดให้ฟังอีกรอบนะครับ ถ้าคุณวิ่งแซงอันดับสองขึ้นไปคุณจะอยู่คนที่เท่าไหร่ครับ
ถามเพื่ออะไรครับ
อ้าวก็อยากจะรู้เกี่ยวกับความฉลาดของคนนะครับ อยากจะรู้ถึง ไอ คิว ของเด็กไทยอะครับ
อืมแต่งที่สองไปเป็นที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นที่หนึ่ง
ครับ ต้องเป็นที่สองนี่ครับ ไม่ได้แซงอันดับหนึ่งขึ้นไปครับ
ทำไมอะ
แซงอันดับสองขึ้นไปครับ ไม่ได้แซงอันดับหนึ่งขึ้นไป
เงียบเลยเงียบเลย
ขอยืมตังค์สักยี่สิบได้ไหมฮะ
อืมตั้งแต่เตตัสมีถั่วไหมแล้ว
มีตังค์สักยี่สิบไหมฮะ
ไม่มีครับเป๋าตังค์อยู่นอกบ้าน
อ๋อ มีในบัญชีได้ได้ไหมโอนเข้ามาในบัญชีในบัญชีก็ได้ ตอนนี้หาตังค์กินข้าวอยู่ นี่มันก็เย็นแล้วด้วย นี่กี่โมงก็ไม่รู้ไม่มีนาฬิกาด้วย
โมงอ่ะ
นาฬิกาในคอมก็ทานหมด
ครับ
กี่โมงแล้วครับ
หกโมงอ่ะ
มีหน้าอะไรหิวแปลกๆ มีตังค์สักยี่สิบไหมช่วยโอนเข้าบัญชีให้หน่อย
ครับครับครับอืมหมดยังอ่ะ
อะไรนะครับ
หมดยังครับ
อ๋อ หมดหมดแล้วก็ได้ครับ ถ้าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็คงอดข้าวเย็นฮะ
เดี๋ยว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 โอเคครับ
เอาละ <laughs> โอเค
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับผม ไม่ทราบผมคุยอยู่กับคุณอะไรครับ
ครับ เออเอาชื่อชื่อเล่นหรือชื่ออะไรอะ
เอาเอาชื่อเอาชื่อที่เรียกง่ายๆครับ
เอองั้นเรียกว่าเซนก็ได้
อ๋อ เซนนะครับผม เซนรู้ไหมครับทำไมน้ำแข็งถึงลื่น
ไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วผมจะหาคำตอบจากใครไม่ได้ เอาไม่ไม่งั้นไม่เป็นไรครับ เซนมีตังค์สักยี่สิบไหม
มีแล้วทำไมอะครับ
ขอขอยืมสักยี่สิบได้ไหมจะไปกินข้าว
แล้วมันจะให้เอง
ก็โอโอนเข้าบัญชีมาก็ได้
ตลกอะเนี่ย
เดี๋ยวผมให้เลขบัญชีไปข้างล่างเนี่ยช่วยโอนเข้ามาสักยี่สิบได้ไหม
โอนได้ก็ดีดิ
เอาทำไมอะครับ
ยี่สิบที่ไหนเขาให้โอน
เอางั้นเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาอีกหน่อยก็ได้ครับสักห้าสิบหกสิบก็ได้
เราต้องเป็นร้อยขึ้นนะ
ผมไม่ได้หากับคงกับข้าวกิน
อันนี้ไม่หาเนี่ย
ไม่หาไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรครับโอเคขอบขอบคุณมากครับ ไปหาคำตอบไปด้วยนะทำไมน้ำแข็งถึงลื่น
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอ่ออันนี้ผมโทรมาจาก อี คิว Student นะครับ
คืออะไร
เอ่อสำรวจ ไอ คิว ของเด็กมัธยมครับ ครับ อยากจะถามคำถามหนึ่งนะฮะ ช่วยใช้วิจารณญาณกับเอ่อสามัญสำนึกนะฮะ ตอบคำถามครับผมถ้าสมมุติคุณกำลังวิ่งแข่งอยู่นะฮะ
ครับ
คุณวิ่งแซงอันดับสองขึ้นไป คุณจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งครับ
อ่า คุณช่วยใช้วิจารณญาณไม่ต้องรีบก็ได้ฮะ
คงต้องเป็นที่หนึ่งนะครับ
อ่าคุณคุณคุณเอ่อคุณชื่ออะไรครับผม
คง ชื่อแจ็คครับ
เอ่อ คุณแจ็คเป็นเด็กที่มี ไอ คิว ด้อยมากเลยนะฮะ
อ้าวก็คือแซงขึ้นจากที่สองก็ต้องที่หนึ่งอยู่ดิ
เอ่อ ช่วยฟังคำถามผมดีๆอีกรอบนะฮะ ถ้าคุณแจ็ควิ่งแซงอันดับสองขึ้นไป คุณแจ็คจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ผมผิด
อ้าว
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมถามว่าอะไรนะ ผมงงเอง
ถ้า
อ่าคุณกำลังวิ่งแข่งอยู่
ถ้า
คุณแซงคนที่สองได้ ตอนนี้คุณอยู่คนที่เท่าไหร่ครับ เออ
อ๋อ
ผมก็สับสน
วิ่งแซงคนที่สองขึ้นไปได้ก็ต้องเป็นที่หนึ่งคนที่หนึ่ง
อ่า เอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับคุณแจ็คมีตังค์สักยี่สิบไหม
นั่นแหละ เออไม่มีครับอ้าว
มีมีมีตังค์ไหมสักยี่สิบ
ไม่มีครับไม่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 ค่อยรวยเท่าไหร่ยี่สิบก็ไม่มี
โอ้ยจนมากเลยอ่ะ
<laughs>
เอาใหม่อีกทีนะถ้าคุณวิ่งแซงคนที่สองได้คุณจะอยู่คนที่เท่าไหร่คุณแจ็ค
อ่ะที่ วิ่งแซงคนที่สองได้ใช่ไหม
อ่ะ
วิ่งแซงคนที่สอง
ใช่
แล้วถ้าผมตอบว่าคนที่สาม
คุณวิ่งถอยหลังอะครับ
ถ้างั้นก็คงต้องเป็นคนที่หนึ่งอย่างดีอย่าอยู่
วิ่งแซงคนที่สองครับไม่ได้วิ่งแซงคนที่หนึ่งวิ่งแซงคนที่สองได้เพราะคุณนี้คุณตอนนี้คุณอยู่คนที่สามถ้าคุณวิ่งแซงคนที่สองได้คุณก็ต้องอยู่ที่สองนี่ครับ
Oh no my god
โอเคนะครับ
อ่าครับเข้าเข้าใจก็ได้อ่า
อ่า โอเคนะฮะแล้วตกลงมีตังค์ไหมสักยี่สิบเนี่ยค่าแค่แค่ค่าคำถามเนี่ย
เออ เอาเอามีครับมีอ่ามี
อ่าช่วยโอนมาตามบัญชีที่ส่งให้ด้วยนะครับผมจะไปสมทบทุนกินข้าวครับ คุณ
สมทบทุน
สมทบทุนครับกินข้าวหาข้าวเย็นกิน
กินข้าว ยี่สิบบาท
อ่าใช่ยี่สิบบาทเดี๋ยวไปหาจากคนอื่นอีกครับ
อ๋อครับ
อ่าไม่งั้นผมไม่มีตังค์กินข้าวแน่เลยผมก็อาศัยถามคำถามตลกแดกไปเรื่อย
ครับ
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีไปให้นะฮะ
อ่าครับได้ครับไม่ไม่ผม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 ไม่มีอะไรเลยนะจริง
อ่า อ๋องั้นงั้นไม่เป็นไรขอบคุณมากครับผมคุณแจ๊คฮะ
ๆครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
มาเหรอ
สวัสดีครับ
ดีไหม
นี่ใช่เออใช่คุณขวัญคนดังของ YouTube ป่ะครับ
ไม่ดังฮะ
อ๋อไม่ดังนะครับ
<laughs> ค่ะ
คุณขวัญกินปลวกไหมฮะ
ไม่กิน
อ๋อแล้วพวกแมลงทอดอะครับ
ไม่กิน
ไม่กินไม่กินถูไม่กินแมลงอะ
ไม่ค่ะ
ทำไมทำไมไม่กินนะครับเออผมผมอยากจะถามอะไรคุณขวัญทักอย่างรู้รู้ไหมผมสงสัยมากเลยตอนผมกินน้ำเนี่ยผมผมงงมากเลยทำไมน้ำแข็งมันลื่น
มันกินไม่ได้ น้ำแข็งมันต้องลื่นดิกินแล้วปุ๊บมันลื่นเข้าคอใช่ปะ
เอาเอาทำไม เอา ไม่ใช่ครับผมกินแล้วมันกุ๊ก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 อยู่ในปากไงจะเคี้ยวก็เคี้ยวไม่ได้มันลื่นหลุดทำไมอะครับ
<laughs> ไม่มีฟันเลย <laughs> ไม่รู้ฮะ
บางทีงับไปฟันปลอมกระเด็นก็มีไม่รู้เป็นไรทำไมทำไมมันลื่นนะช่วยช่วยบอกผมทีนะ
ไม่ใช่น้ำแข็งไม่รู้ค่ะ
อ้าว
ถามน้ำแข็งดู
เพราะผมอยากถามคุณก็เห็นคุณเป็นคนดังอะครับ
เกี่ยวอ่ะคนดังก็จะรู้อ่ะเอ้ยเราไม่ดัง
อ้าวก็คนดังมักคนดังมักมีความรู้ครับเอาเอาอีกเอาอีกคำถามหนึ่งก็ได้ครับทำไมทำไมเราต้องนอนทำไมเราต้องนอนหลับ
เราไม่ดัง อ่ะ พักผ่อนไง
อ๋อเป็นการพักผ่อนนั่นเองนะผมก็นี่ก็คิดเยอะไปหน่อยเออคุณขวัญมีตังค์ยืมสักยี่สิบ
ใช่ มีห้าบาท
โอ้ห้าบาทไปซื้อข้าวกินไม่ได้เลย
ซื้อได้นะ
เฮ้ยผมหิวข้าวมากเลยข้าวเปล่าไม่เอาดิ
<laughs> ข้าวเปล่าก็พอ
หิวข้าวอยากกินข้าวมาก
อ่ะให้ยี่สิบ
จริงป่ะ
ยี่สิบยังไม่พอเลย
โอนโอนมาได้ไหมผมผมได้จากคนอื่นมาแล้วไงครับได้มายี่สิบสามสิบแล้วไงอ่า
อ๋อได้ไปยี่สิบสามสิบแล้วไปทบทุนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่โอนใช่ไหมเอาบัญชีมา
ครับตอนนี้ เอ่อเอ่อร้อยยี่สิบ yes อืมอะไรนะร้อยยี่สิบ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไปได้ไหม
ได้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 
อ่าโอเคครับเฮ้ยคุณขวัญคนใจดีมากเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่คิดเลยว่าเป็นผู้หญิงใจดีขนาดนี้
ค่ะ
สุดยอดมากเลยงั้นก็ขอบขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมส่งเลขที่บัญชีไปให้ข้างล่างนะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะ
ขอบขอบขอบคุณครับ
โอ้โหเลขยาวไปไหม
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ใจดีนะเนี่ย
แน่นอน
แล้วแล้วทำไมน้ำแข็งถึงลื่น
ถามน้ำแข็ง
ขออีกยี่สิบได้ไหมเมื่อกี้ขอไปยี่สิบมันท่าทางจะไม่พออยู่กันหลายคน
ยี่สิบก็พอนะค่าโอนแม่งก็เกินแล้ว <laughs> ค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อโอเคขอบขอบขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ